โรงเรียนบ้านม่วงสวาทฉลาดล้ำ รักคุณธรรมนำพอเพียงร้อยเรียงขาน มีจันเพ็ญรูปแก้วผู้อำนวยการ ครูสืบสานสร้างเยาวชนเป็นคนดี กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิง จันเพ็ญรูปแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสวาท อายุ สี่สิบสอง ปี อายุราชการ สิบเก้า ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสวาท วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ กลุ่มโรงเรียนเทพนิมิตร บรรจุรับราชการสายบริหารสถานศึกษา เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมอายุราชการสายบริหารสถานศึกษา สอง ปี หก เดือน ยี่สิบเก้า วัน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่แล้วมา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยตรีหญิงจันทร์เพ็ญ รูปแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เก้า คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ได้ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน และโครงสร้างการบริหารงานในโรงเรียนที่ชัดเจน ภายใต้การบริหารงานเป็นทีม โดยมีนวัตกรรมการบริหารงานที่ดีคือ หก เอช เอ็ม เอช ดับเบิลยู Model มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมผู้ปกครองนักเรียนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ และได้ทำการเปิดเรียนในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในการเปิดเรียนได้อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคที่จังหวัดอำนาจเจริญ และกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้สร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีการนำนักเรียนช่วยงานชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้สอนจัดทำโครงการสอน และแผนการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชา มีการจัดกิจกรรมนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน ร่วมกับคณะครูศึกษานิเทศทำ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ การกำหนดตารางการสอนช่วยเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ยังไม่ทุเลาเบาบางลง ทางโรงเรียนได้ประกาศหยุดเรียนในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในระหว่างนี้ โรงเรียนได้ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand โดยให้ครูในแต่ละระดับชั้นได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อใช้ในการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน วี เอ็น Canva และให้ครูจัดทำใบงาน สื่อการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ โดยให้นักเรียนมารับเอกสารสื่อการเรียนการสอนในวันจันทร์ทุกสัปดาห์ และนำมาส่งในทุกวันเสาร์ ในวันสอนซ่อมเสริมพร้อมกับรับเงินค่าอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมของนักเรียนทุกคน สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา บริหารงานการเงินและงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยจัดทำทะเบียนคุมเงินและทะเบียนคุมวัสดุอุปกรณ์อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการจัดห้องเรียนและสถานที่ในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และความปลอดภัยของผู้เรียน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทุกภาคส่วน คือ ได้รับถังเก็บน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร พร้อมฐานราคา สี่พันหกร้อย บาท จากกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ในการปรับปรุงลานเสาธง และพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ได้รับการสนับสนุนอาหารกลางวันจากผู้ปกครองศิษย์เก่า ได้รับรองเท้าจากคุณกุลรัตน์ พงษ์เรวชัย ได้รับสนับสนุนงบซ่อมแซมอาคารแบบจังหวัดจากเหตุวาตภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้รับเตาเผาขยะจากองค์การบริหารส่วนตำบลพนา ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ และส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน พัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ห้า ด้านอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายเทพนิมิตร และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอพนา โดยทำหน้าที่เป็นเหรัญญิก เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลพนา เป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของสถานีตำรวจภูธรพนา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่ทางอำเภอพนาจัดขึ้น โดยทำหน้าที่เป็นพิธีกร เป็นผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา เป็นคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอำเภอพนา เป็นกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานครูขององค์การบริหารส่วนตำบลพนา เป็นคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สอง ดาวและ สาม ดาว ผลสำเร็จที่เกิดจากการพัฒนา หนึ่ง เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว และมีเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม มาศึกษาดูงานการดำเนินงานคุณธรรมในโรงเรียน สอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ผ่านการประเมินรอบที่ สอง รุ่นที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ผู้บริหารและครู ส่งผลงานเหมือนครุชนคนคุณธรรมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ